เรื่องต่อมายังเกี่ยวข้องกับฟืนไฟเหมือนกันแต่คราวนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นความตั้งใจนะคะของคนในครอบครัวค่ะเห็นบอกว่าเป็นน้องชายเจ้าของบ้านนะคะไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรค่ะนำขวดบรรจุน้ำมันก๊าซนะคะโยนเข้าไปในบ้านไม่ใช่โยนเปล่าจุดไฟโยนไปด้วยค่ะ ไฟไหม้ขึ้นมาแล้วค่ะนายอภิชาตินี่จริงๆเป็นน้องเจ้าของบ้านนะคะ นั่นค่ะก่อเหตุแบบนี้นำขวดที่บรรจุน้ำมันก๊าซนะคะจุดไฟแล้วก็โยนเข้าไปในบ้านพักค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหลักชัยอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีโยนไปห้าขวดคุณผู้ชมทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างที่เห็นนะคะหลังจากก่อเหตุแล้วนายอภิชาติผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสองของคืนวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเคราะห์ดีจริงๆคุณผู้ชมที่คนในบ้านเนี่ยไม่หลับลึกนะ ตอนนั้นตีสองนะคุณผู้ชมเคราะห์ดีจริงๆที่ยังตื่นมาแล้วก็ดับไฟได้ทันค่ะ โอ้ชุลมุนกันน่าดูเมื่อวานค่ะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ นายสมประสงค์อายุยี่สิบเจ็ดปีน้องชายเจ้าของบ้านชี้ให้ดูขวดสุราที่ผู้ก่อเหตุบรรจุน้ำมันก๊าซจุดไฟนำใส่หน้าบ้านขวดนี่คือแตกกระจายเกลื่อนหน้าบ้านเลยค่ะมีร่องรอยเพลิงไหม้ลังกระดาษพรมเช็ดเท้าเป็นเขม่าวควันไฟเนี่ยเป็นเหลือเอาไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ นายสมประสงค์เล่าว่าผู้ก่อเหตุเป็นน้าชายค่ะก่อนจะมาก่อเหตุเนี่ยก็คือตะโกนด่า ด่าแล้วก็จำเสียงได้ชัดเลยนะคะว่าคือตัวน้าชายอดีตเนี่ยเคยเป็นสหในจังหวัดอุดรเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถูกไล่ออกจากงานส่วนสาเหตุมาจากเรื่องมรดกที่น้าชายเนี่ยหาว่าแม่ตนเองขโมยปืนมรดกของตายายไปทั้งที่แม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะก่อนหน้านี้น้าชายก็เคยมาหาเรื่องทะเลาะวิวาทการปาขวดแก้วใส่บ้านมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยทางตัวเองก็ยอมความตลอดเพราะเห็นว่ายังไงก็ญาติกันน่ะแต่ครั้งนี้ไม่ยอมแล้วค่ะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ ครับผม
ฝากถึงคุณน้ายังไงบ้างครับ
ก็ ก็ให้ให้ประพฤติตัวดีๆหน่อยครับ เพราะว่าคนคนละแวกบ้านที่อยู่ที่นู่นเขากลัวหมดแล้ว อย่าให้มาถึงที่นี่เลย เพราะว่ากลัว เขาจะชอบมาแวะมาดูแล้วก็ตะโกนด่าทอด้วยบางครั้ง ครับ
เราเราได้พูดแต่ก่อนเราได้ได้คุยกับเขาไหม
ไม่เลยครับ ตั้งแต่เกิดมาผมคุยไม่ได้คุยกับเขาถึงร้อยคำเลย
ทางด้านแม่เจ้าของบ้านนะครับแล้วก็เป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนน้องชายก็นิสัยดีจนหลายปีก่อนเนี่ยประสบอุบัติเหตุสลบไปเจ็ดวัน
อืม
พอฟื้นขึ้นมาเท่านั้นแหละกลายเป็นคนละคนนิสัยใจคอเปลี่ยนไปเลยนะครับ
คือตอนแรกฟังเผินๆนึกว่าไม่รู้หลอนยาหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่นะเป็นเรื่องของแบบสมองกระทบกระเทือน
อืม เออ เออเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับชนวนเหตุก็เขาบอกมาจากเรื่องปืนที่หายไปแล้วก็คิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือเป็นมรดกที่ตัวเองจะต้องได้แต่ความจริงแล้วพี่สาวเนี่ยยกให้กับเธอครับส่วนเธอก็ยกให้กับลูกสาวคนโตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
คือมันเปลี่ยนมือไปแล้ว
ค่ะ
นะก็เจ้าตัวรู้สึกว่าชวดมรดกด้วยเนาะนะก็เลยทำแบบนี้นะครับซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็เดินทางไปยังบ้านพักของผู้ก่อเหตุปรากฏเรียกแล้วไม่มีใครตอบใช่ไหม
ค่ะ อืม ก็พยายามจะเรียกแล้วนะคะ ประตูรั้วหน้าบ้านล็อกกุญแจเอาไว้อะค่ะ ซึ่งหลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ